ภายในงานพระระวีธรรมทิโตเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม โดยภายในงานได้ประกอบพิธีถวายรูปหล่อพระประธาน โดยมีกัลยาณมิตรจินดา กัลยาณมิตรสุสาดาสุทธา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรศรีวลักษณ์โทเพ็งรัตนสิงห์ กัลยาณมิตรนพพร กัลยาณมิตรพันลบรัตนสิงห์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม กัลยาณมิตรสุจินดาบริหาร นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีหย่อนลูกสุวรรณนิธิ เพื่อร่วมหล่อพระประธาน โดยท่านประธานสงฆ์นำโดยคณะเจ้าภาพกล่าวคำอธิษฐานจิตหล่อพระประธาน ก่อนที่จะได้นำประกอบพิธีหย่อนลูกสุวรรณนิธิเพื่อร่วมหล่อพระประธาน นอกจากนี้ยังได้ร่วมพิธีอัญเชิญอาหารบูชาข้าวพระมายังแท่นพิธีกรรม เพื่อร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยทุกท่านได้ร่วมพิธีกรรมไปพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี และนำคณะสงฆ์ให้พร ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ